โอเคครับ ก็พบผมมิสเตอร์ Shinobinon อีกแล้ว โอเคครับ ก็กลับมากันกับ This War of Mine นะครับผม ผมเล่นต่อเลยเพราะว่า กำลังไอ้นี่เลยครับผมกำลังจะจบเลยครับ เชื่อผมมันกำลังจะจบแน่ๆ นะ โอเค วันที่25ครับ โอเค ให้กลับไปนอนพักแล้วกัน โอเคนะตอนนี้ น่าจะกำลังเหนื่อยเหนื่อยอย่างหนักเลย โอ้โหต่างฝ่ายต่างเศร้านะครับผม ต่างคนต่างพูดไม่ออก ได้แต่มองตาเท่านั้น ร้องแค่นี้แหละเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอ้ยเมื่อไหร่จะตื่นเนี่ย ให้อิชมานอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวอดัมอยู่นี่แล้วกันเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดที่ไหนมีที่แบบที่มีการต่อสู้ผมจะส่งอดัมไปนะอดัมนี่คือน่าจะแบบคล้ายๆโรแมนนะครับผม วิทยุไม่ก็ต้องซ่อม แล้วเว้ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมวิทยุยังไงอะครับตอนนี้เพราะว่า คือผมมีชิ้นส่วนวิทยุแล้วแต่ว่ามัน หาวิธีซ่อมไม่ได้ มันบอกว่ามันต้องมีแบบ ชิ้นส่วนตัวส่งสัญญาณซึ่งผมไม่รู้ว่าหาจากไหน แต่ก็นะ ไปเรื่อยๆอาจจะมีนี่ก็ได้ในเกมอาจจะมีก็ได้โอเคเอ้า นอนแค่นี้พอเออใช่อิชมาเป็นคนนอนไว โอเคมาคุยกันหน่อย ปรับทุกข์กันฮะปรับทุกข์ โอเค ปรับทุกข์ให้กันและกันนะครับผม อย่างน้อยน่าจะช่วยเหลือกันได้นะ โอเค มันเป็นโศกนาฏกรรมเลยนะ มันระหว่าง เราสองคนเนี่ย มันยากมาก แต่ถึงยังไงเราก็ต้องเข้มแข็งไว้สู้เพื่อวันต่อไป โอเค เจ้ามันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ทุกอย่างนี่คือแบบ ผมอยู่ที่นี่แล้วครับแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะระวังหลังให้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้อันนี้คุยกับลูกบ้างนะ คุยกันบ้าง สลับกันคุย ได้เหรอไม่งั้นช่างมัน เดี๋ยว Malik ที่รัก เขาเรียกว่ายังไงฉันไม่อยากอยู่แบบ โดยไม่มีคุณเลย น่าเศร้า เดี๋ยวจะคราฟใบเลื่อยดีไหมวะคราฟใบเลื่อยไปก่อน เพราะเผื่อต้องใช้ จะเอาอะไรให้ Malik ดีเอ้ยเราจะเอาอะไรให้อดัมไปลุยดี เดี๋ยว อยู่นี่แล้วกัน โอเคโหมดแล้วก็ไปมาแล้ว ที่นี่ก็แทบไม่มีอะไรอ่ะ มีที่อื่นบ้างไหมวะ โอ้ตอนนี้ยังมีการสู้กันอยู่เราไปไม่ได้ไปที่ท่าเรือไม่ได้นะ เอ้า เฮ้ยเราไปที่นี่ได้ มันขึ้นว่าการค้นหาแค่ 5% เราจะไปดูต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวให้อดัมอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกัน ให้อดัมเฝ้าไปก่อนเดี๋ยว Esma จะไปดูแล้วกัน ดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรที่แบบ นะฮะ โอเคเอา อุปกรณ์นี่คือเผื่อไปหาของเพิ่มนะ เราจะไปดูสถานที่กันนะครับว่าหลังจากที่ทหารบุกเข้ามาจะเป็นยังไงต่อ เอ๊ะ อะ โอ้โหไม่มีคน เก็บอุปกรณ์ดีกว่า ไหนดูสิ โอ้โห ทหาร อย่างนี้หมดเลยเหรอ โอ้ ดูที่นี่สิ จากที่เคยมีชีวิตชีวา กลายเป็นนรกในชั่วข้ามคืนเฮ้ยอะไรนะไม่อย่าบาดเจ็บจะทำอะไรฉันทำอะไรไม่ได้ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะพวกทหารบุกเข้ามาแล้วก็ยิงทุกคนพวกมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ อะไรเนี่ย ฉันได้ยินพวกมันบางคนบอกว่า เหมือนจะไปที่สถานีวิทยุของคุณอ่ะ พวกมันเขาเรียกไงพวกมันตายหมดแล้วเพราะว่าคุณช่วยคือแบบว่าเขาตายหมดแล้ว โอ้โห ผมช่วยด้วยผมบาดเจ็บโอ้โห กูจะทำยังไงอ่ะคือกูก็ไม่มียาช่วยเหมือนกันวะ ไม่ได้พกยามาไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาอะไรก่อน ถ้ามีเดี๋ยวจะเอามาช่วยแล้วกัน ไม่รู้ว่าในนี้จะมีนี่หรือเปล่านะครับมีพวกวัสดุอุปกรณ์อะไรป่ะโอ้โห ครับผม จากสถานที่รื่นเริง กลายเป็นนรกในชั่วข้ามคืน เฮ้ยชิ้นส่วนวิทยุ ว้าว ว้าวดีครับโอ้ อย่างน้อยเราน่าจะไปซ่อมมันได้นะฮะ โอเค ไหนไปดู พวกเขาเรียกไงห้องพักเจ้าหน้าที่แถวนี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ดูตรงนี้เลยแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน เอาอะไรวะ ไงโหมีแต่ไม้อะ ดูดิตรงนี้มีอะไร อ่ะ วัสดุ มีอะไรไหม อะไรเนี่ยปลดปล่อยโพโรเกนคำเดิมเลยนะฮะ โอเค โอ้ย มันต้อง โอ้ยฉันไม่รู้จะขึ้นไปยังไงอะ แล้วจะทำยังไงอะ ขึ้นไปตรงนี้ได้เปล่า ขึ้นไม่ได้อีก โอ้ย อ๋อหรือเราต้องไปเข้าข้างหน้า นี่ไง ดูเข้าข้างหน้าได้เปล่านะ นี่ นี่ The door บอก ประตูมันปิดจากตรงนี้แล้วมันจะไปที่ไหนได้อีกอะ ไปจากข้างหน้าได้เปล่าวะลองดูดิ เผื่อ เอ้า อะไร ไม่มีอะไรพังได้เลยเหรอ โอ้ย กลับดีกว่าวะ อย่างน้อยก็ได้ชิ้นส่วนวิทยุมา น่าจะช่วยอะไรได้บ้าง โอเค เราได้ชิ้นส่วนวิทยุแล้ว แล้วคราวนี้เราจะซ่อมวิทยุเพื่อออกอากาศกันต่อ บอกเลยพวกมึงเสร็จแน่ ในวันที่26แล้ว เราได้นี่มาซ่อมละ โอ้โหหิวกันมากหิวโซกเลย โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้กินข้าวแน่ๆ ดำมาลงมากินข้าวมา เดี๋ยวให้ Esma กินก่อน กินมันให้มันอิ่มๆไปเลยเพราะผมว่า ยังไงเราก็คงอยู่ได้อีก ในเกมนะในเกมยังไงมันก็บังคับให้ อยู่ได้อีกไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้คือทำให้อดัมแล้วเดี๋ยวให้อดัมไปซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วกัน อ่ะ โอเคกินเลย อ่ะ ตอนนี้คือใครจะช่วยใครอยากจะช่วยเขามาช่วยเลยตอนนี้ ต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนนี่ไงเราซ่อมได้แล้วจัดไป นะ เดี๋ยวดูดิเหลือของเท่าไหร่ น่าจะเหลืออยู่ ซ่อมเลย โอ้ยอะไรเนี่ยฉันทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย อ๋อคือมันติดค่าสถานะเศร้าอยู่นะครับผมมันก็เลย ทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างนี้ดีกว่า โอเค เราได้ชิ้นส่วนวิทยุเหมือนรับส่งสัญตัวรับส่งสัญญาณมาจาก คลับที่โดนทำลายนะฮะเฮ้ย ออกอากาศได้แล้วใช่ไหม แม่เราทำได้แล้ว โอเค โอเค จะมาออกอากาศกันนะฮะ อะไรเนี่ย สวัสดีครับ นี่คืออดัม ผมเป็นลูกชายของมาเลย ผมกำลังออกอากาศอีกครั้งหลังจากที่พวกทหารสังหารพ่อของผม เขาถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็น เพียงเพราะแค่อยากจะพูดความจริงกับพวกคุณทุกคน แต่ว่าตอนนี้เสียงของเขาไม่เงียบอีกแล้ว เราจะทำงานต่อจากเขาเอง ผมจะบอกทุกอย่าง เพื่อที่จะได้บอกทุกอย่างเพื่อทุกคน เพราะว่าเราคือเสียงของพวกคุณ เสียงแห่งโปรเกรน เย็ดเคมาว่ะ เคมาว่ะ You decide to continue Malik mission เย็ดเคเออใช่ Shortly afterward the war อะไรวะ อ้าวจบแล้วเหรอ อ๋อแค่นี้ อ๋อเราเลือกที่จะสานต่องานของ ไอ ของ Malik นะครับผมโอเคจบละ โอเคเราจะค่อยๆดูนะครับผม นี่เนี่ย ไม่รู้ว่า good ending หรือ bad ending นะครับผม วันที่1สงคราม หลังจากที่เกิดสงครามนะครับเรา ฟังเพลงแจ๊สแล้วก็เหมือน เปิด สถานีวิทยุนะครับ Outbreak of ตอนนี้สงคราม and แล้วก็วิทยุเหมือนวิทยุของเราก็เริ่มที่จะ เหมือนมีความสำคัญกับคนนะครับผม แล้วก็อ๋อ supply truck วันนี้เป็นวันที่ Esma เนี่ยครับไปเจอข่าวว่ารถบรรทุกเสบียงมาหานะครับมาจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันร้างนะครับผมแล้วเราก็ไปช่วยเขา3 sniper นะครับผม sniper warning วันที่3อ้าวกดผิดโอ้ย ช่างมันครับไม่เป็นไร โอเค มาดูนะครับ หลังจากสงครามนะครับผม อะไรเนี่ย Adam was pardoned his from army เหมือนประมาณว่า เหมือนออกจากกองทัพมานะครับผมเขาอยู่ที่โบรแกนเพื่อดูแล Esma แล้วก็ เหมือนทำสานต่อสถานีวิทยุต่อนะครับผม He was greatly pained by the fact เหมือนประมาณว่า he pain เหมือนความจริงของเขามันเจ็บปวดนะครับผมมันทำให้เขาแบบ ค่อนข้างล้มเหลวนะครับผม แล้วก็เขา ประมาณว่าสูญเสียพ่อไปแล้วก็มันสายเกินไปที่จะไปช่วยเขาตอนนี้คือแบบ เวลาก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว โอ้โหตอนหลังจาก ที่ Malik ตายนะครับผมก็มันบีบหัวใจ Esma นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะแบบ ยังไงวะเหมือนสานต่อภารกิจของเขาให้เสร็จอะครับผม ด้วยความช่วยเหลือจากผู้ชายของเธอตอนนี้สงครามจบแล้ว สถานีวิทยุของเธอตอนนี้กลับมาโด่งดังขึ้นอีกครั้งเพราะว่า ทุกๆคนเนี่ยคือยังจดจำไอ้นี่เขาเรียกว่าไงสิ่งที่เธอทำหลังจากที่ ถูกปิดล้อมได้สำหรับ Malik นี่คือก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผม เขาตายเพราะว่าอยากจะให้สังคมได้รับรู้ความจริง ครับผม นี่คือฉากจบที่ผมเลือก ฮะ แต่ว่าคือเอาจริงๆมันจบห้วนไปหน่อยอ่ะ แต่ถึงยังไงผมก็ว่ามัน เกมมันดีเลยนะ คือมันสอนนะครับให้เราทุกคนนะครับผมรู้นะครับว่าคนเราเนี่ย เราควรจะทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมแม้ว่า ความถูกต้องนั้นเนี่ย มันอาจจะแลกมา ด้วยชีวิตของเรานะครับแต่ว่าถึงยังไงเนี่ย คนเราเกิดมาก็ต้องตายอยู่แล้วครับผมเข้าใจไหมครับผม แล้วทำไมเราจะไม่ลองพูดความจริงให้สังคม ได้รับรู้ ให้มันมีประโยชน์ต่อสังคมบ้างล่ะ หลายคนก็เคยบอกนะ พูดแบบนี้ ไม่กลัวตายเหรอพูดแบบนี้ไม่กลัวตายเหรอ อันนี้คือผมไม่ได้เอาคำพูดของผมมาเองหรอกครับผมอันนี้เคยเห็นพระพยอมท่านพูดท่านเขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งครับผมแกบอกประมาณว่าคนเราเกิดมาก็ต้องตาย เพียงแต่ว่าตอนอยู่เราทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม ครับผมก็จบกันแล้วนะครับกับ This War of Mine Story นะครับผมThe Last Broadcast นะครับผมก็สำหรับใครที่ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด sub กันได้นะครับผม สำหรับตอนหน้านี่คือจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับสำหรับนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ